อาจารย์มั่นทันว่าใจอีกภาษาเดียวเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นชาติใดภาษาใดเพียงความรู้คือใจนี่าะนั้นอันเดียว,วเป็นภาษาเดียวความนึกออกมานึกเข้าใจเวลาใช้ออกมาทางคำพูด ต้องแยกเป็นภาษานั้นภาษานี้ไม่ค่อยเข้าใจกันความรู้สึกภายในจิตใจมันเหมือนเหมือนกันทำกับใจ,จึงนข้าวกันได้สนิทเพราะทำก็ไม่ได้เป็นภาษาของอะไรทำก็คือภาษาของใจทำอยู่กับใจความสุขความทุกข์อยู่กับใจ การทําให้สุขหรือให้ทุกเกิดขึ้นก็ใจเป็นผู้คิดขึ้นมาผลที่ปรากฏขึ้นเป็นสุขเป็นทุกขใจเป็นผู้รับรู้เป็นผู้รับภาระในผลน้งตนที่คิดขึ้นมาใจกับธรรมกินเข้ากันได้สนิทไม่ว่าจะเป็นชาติใดภาษาใดก็าตามเรื่องธรรมกับ นั้นเข้ากันได้ด้วยกันทั้งนั้นเพราะใจกับธรรมเป็นของคู่ควรกันอยู่แล้วใจนี้คือแกนหรือแก่นของสกลรางกายเราเป็นแกนอันหนึ่งซึ่งเป็นของแข็งหรือเป็นของเป็นสาระสําคัญที่มีอยู่ในร่างกายของเรานี้ได้แก่ใจนี้เป็นหลักใหญ่ อาการที่เกิดขึ้นจากใจเช่นความคิดความปรุงก็เกิดแล้วดักเกิดแล้วดนับความหมายถึงความกระเพื่อมของใจกระเพื่อมขึ้นมาก็ปรุงความหมายเกี่ยวกับการคาดการอะไรทั้งหมายถึงสัญญายาวไปก็เป็นสัญญาสั้นก็เป็นสังขารคือปรุงแคบนั่นเป็นสังขารสัญญาคือความหมายมีความ ความหมายความจำวิญญาณหมายถึงการรับรู้ในขณะที่สิ่งภายนอกเข้ามาสัมผัสเช่นตากับหูสัมผัสกันเกิดความรู้ขึ้นมาเป็นต้นเหล่านี้มีการเกิดการหลับอยู่ประจำตัวของเขาเองท่านจึงเรียกว่าขันแต่ละแต่ละหมวดแต่ละกองรวมแล้วเรียกว่าขัน แปลว่ากองหรือแปลว่าหมดมีการเกิดการหนักดูอย่างนั้นเป็นประจำแม้พระกินาตกท่านก็มีอาการเหล่านี้เช่นเดียวกันกับสามัญชนทนั่วทั่วไปเป็นแต่เพียงว่าขันลงท่านเป็นขันล้วนๆไม่มีกิเลสเป็นเครื่องบังคับบัญชาหรือใช้ให้ทำนั้นปรุงนี้คิดนั้นเป็นขันที่ดโดยธรรมชาติของมันเอง เรียวกว่าเป็นอิสระของขันโดยไม่มีอะไรมาบังคับให้คิดนั่นให้ปรุงอย่างนี้เหมือนอย่างจิตสามัญชน,ท,นทั่วๆไปหรือเหมือนอย่างขันสามัญชน,ท,นทั่วๆไปถ้าเราจะเทียบแล้วก็ขันล่องสามัญชน,ท,นทั่วๆไปก็เหมือนนักโทษที่ถูกบังคับบัญชาอยู่ตลอดเวลาความคิดความปรุงความสําคัญมั่นหมายต่างๆ เหล่านี้ร้วนแรกตั้งแต่มีผู้บังคับบัญชาออกมาให้คิดอย่างนั้นให้ปรุงอย่างนี้ให้สำคัญมั่นหมายนั้นอย่างนั้นอย่างนี้คือเรื่องของกิเลสเป็นนายหัวหน้าบังคับบัญชาขันเหล่านี้ให้แสดงตัวขึ้นมาส่วนพระกีนาศคือพระอรหันต์ท่านท่านไม่มีปรุงก็ปรุงธรรมดา พอปรุงแล้วก็ดับไปธรรมดาไม่มีเชื้อต่อไม่เยืดอเยื้อ,อไม่กดท่วงจิตใจเพราะไม่มีอะไรบังคับเหมือนดั่งขันที่มีกิเลสปกครองหรือมีกิเลสเป็นหัวหน้านีผิดกันที่ตรงนี้แต่ความปรุงนั้นอะเหมือนเหมือนกัน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงความแปรสภาพของแต่ละขันละขันมีประจำตนด้วยกันนับแต่รูปประขันคือกายของเราเวทนาขันและแก่ความสุขความทุกข์ความเฉยเฉยนี่ก็เกิดดับเกิดดับสัญญาสังขารวิญญาณมีเกิดมีดับประจำตนอยู่ตลอดไปส่วนความรู้จริงๆที่เป็นรากฐานแห่ง,งความรู้ที่เกิดดับเกิดดับนี้นั้น ไม่ดับเราจะพูดว่าจิตนี้ดับไม่ได้เราจะพูดว่าจิต,น,จจตนี้เกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นจิตที่บริสุทธิ์แล้วจึงหมดปัญหาในเรื่องเกิดเรื่องตายที่เกี่ยวกับเรื่องถานรารเรื่องขันไปที่กําเนิดเกิดที่นั่นทีน่นี่แสดงตัวอันเป็นอันหยาบออกมาเช่นเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็น,ปน,ต,ปน,ปนต้น่างนั้นจึงไม่มีสําหรับจิตตวงที่บริสุทธิ์แล้ว แต่ถ้าไม่บริสุทธิ์ก็ภูนี้แหละไปแสดงเช่นนั้นไม่ใช่อะไรคือจิตด,ดวงที่ไม่ตายนี่แหละอันนี้ไม่ไม่ตายเสียงพระฉนนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนโลกจะพ่ออย่างยิ่งคือโลกมนุษย์เราผู้ที่รู้ดีรู้ชั่วรู้บาปรู้บุญคุณโทษต่างๆ และรู้วิธีการที่จะแก้ไขดัดแปลงหรือส่งเสริมได้เข้าใจในภาษาของธรรมที่ท่านแสดงท่านจึงได้ประกาศสอนโลกมนุษย์เป็นสำคัญกว่าโลกอื่นเพื่อจะได้พยายามดัดแปลงหรือแก้ไขสิ่งที่เห็นว่าไม่เกิดประโยชน์และเป็นโทษอีกด้วยออกจากจิตใจกายวาจา สอนให้พยายามบำบุงส่งเสริมความดีที่พอมีอยู่บ้างแล้วหรือมีอยู่แล้วและที่ยังไม่มีให้มีให้เกิดขึ้นสิ่งที่มีแล้วบำรุงรักษาให้เจริญเพื่อเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความชุ่มเย็นมีความสงบสุขมีหลักมีเกณฑ์ด้วยคุณธรรมคือความดีอันนี้ หากได้เคลื่อนย้ายจากธาตุจากขันอันเป็นปัจจุบันนี้ไปสู่สถานที่ใดพบใดชาติใดก็ตามจิตที่มีความดีเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอยู่เสมอย่อมเป็นจิตที่ดีไปก็ไปดีแง่จะเกิดก็เกิดดีอยู่ก็อยู่ดีมีความสุขเรื่อยๆไปอย่างนั้นจนกว่าว่าจิตนี้จะมีกำลังสามารถ คืออำนาจามาสนาบุญญาไปต้องผ่านที่สร้างมาโดยลําดับลําดานับตั้งแต่อดีตมาโดยลําดับจกนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ต่อเนื่องกันไปเป็นลําดับเช็นเมื่อวานนี้เป็นอดีตสําหรับวันนี้วันนี้เป็นอดีตสาหรับวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันที่เราได้สร้างความดีมาด้วยกันทั้งนั้นแล้วหนุนกันไปเป็นลําดับลาดับจนกระทั่งจิตมีกําลังกล้าสามารถเพราะอํานาจของความดีนี้เป็นเครื่องสนับสนุนแล้วผ่านพ้นไปได้ คำว่าสมมุติใดๆคือการเกิดการตายดังที่เป็นมาแล้จะไปะเกิดในภพที่ละเอียดขนาดไหนก็าตามซึ่งเป็นเรื่องของสมมุติแสงอยู่นั้นจึงไม่มีผ่านไปหมดโดยประการทั้งปวงนี่ได้จากจิตพระระหัต์ท่านจิตพระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องพระวังคีสัก พระวังคีสะท่านเต่งมากตั้งแต่ท่านเป็นคารวาสใครตายก็ตามเป็นอะไรจะว่าเป็นหมอดูหรือเป็นอะไรก็พูดไม่ถนัดคงเก่งทางศิยศาสตร์นะแต่าภาษาปัจจุบนันนี้ใครตายนี่เขาเอามาให้เคาะกระโหลกศีรษะป๊อกป๊อกป๊อก๊อกกำหนดดูทราบมานี่ไปเกิดที่ไหน,น อันนั้นไปเกิดที่นั่นเช่นไปเกิดเนเป็นสัตว์นรกก็บอกเกิดในนรกก็ก็บอกไปสวรรค์ก็บอกจะเป็นสัตว์เดฉานจะเป็นเปรตเ,เป็นผีอะไรบอกหมดไม่มีอัดมีอันบอกได้ทั้งนั้นขอให้ได้คเคาะกระโหลกศรีรษะของคนผู้ตายนั้นก็แล้วกันอันนี้คืพอไปถึงพระพุทธเจ้าท่านก็เอาศรีรษะะอรหัน์ม้เคาะ เอาลองเคาะที่นี่ไปเกิดที่ไหนเคาะแล้วก็ฟังเงียบเคาะแล้วฟังเงียบคิดแล้วเงียบความหนุนอะไรเงียบไม่ปรากฏว่าเจ้าของของกระโหลกศีษานี้ไปเกิดที่ไหนจนเกาะพูดอย่างคงไปลงมาว่าไม่ทราบที่เกิดอันนี้วางนั้นทีแรกอ่อาพวังศีษานี้ว่าตัวเก่งเฉลียวฉลาด จะไปแข่งกับพระริจ้าน,น่ะคุณงน่ายๆแต่เวลาไปถึงพระธิจ้าแล้วพระองค์เอากระโหลกศีษาารษะก็หันมาให้เคาะอ,อเลยมาติดตรงนี้นี้ก็อยากจะเรียนต่อถ้าเรียนได้แล้วก็จะวิเศษวิโสมากถ้ารู้นี้แล้วอะาใหา้เรียนสำนักพระริจ้านั่นแหละที่นี่สอ,อนวิธีให้สอ,อนวิชาให้ให้เคาะกระโหลกนี้ได้เข้าใจแล้วสอนวิชาวิชาธรรมนี่ปฏิบัติปฏิบัติไปปฏิบัติไปเลย เลยพว,วังคิสระเลยสาเร็จอหรหันขึ้นมาใช่ไหมไม่สนใจจะ,ะเคาะพิสระใครนอกจากเคาะศริรษะเจ้าของรู้ที่อชัดเจนแล้วหมดปัญหาไปเลยนี่เรียกว่าเคาะศิสะที่ถูกต้องนี่แล้วยกถึงยกรื่งจิตที่ไม่เกิดขึ้นมากระโหลกศริรษะของท่านผู้บริสุทธิ์แล้วมาเคาะก็ไม่รู้เรื่องจะเกิดที่ไหนทั้งที่พรง,งศงีระแต่ก่อนเก่งมาก นี่เป็นอย่างนี้จิตที่บริสุทธิ์แล้วหาที่เกิดไม่ได้เช่นพระโคติกะก็เหมือนกันอันนี้กนหนาเป็นคติอยู่ไม่น้อยท่านจะบำเพ็ญสมณธรรมเจริญแล้วขึ้นไปโดยลำดับลำดับแล้วเสื่อมลงเจริญแล้วเสื่อมลงฟังว่าหกขนขนที่เจ็ดนี่มีโคนมาเชือดคอตัวเอง เสื้ออกเสื้ใจแต่ท่านก็เป็นพระหันในวาระสุดท้ายอันนี้เราย่อเลยอันนี้พวกพญามารก,ก็มาตามค้นหาวิญญาณของทาง่านค่ะผูดประสาเราก็เรียกว่าตลกเมฆเลยการขุดการค้นไม่เจอเระพระเจ้า,จาท่าน,นรับสั่งมาว่า การที่จะค้นหาสญญาณของพระโคิกะกคือบุตรของเราซึ่งเป็นผู้สําเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วโดวยประการทั้งปวงนั้นจะขุดจะค้นจะพิจารณาเท่าไหรก่ก็ไม่เจอคือว่ามันหมดวิสัยของสมมุิแล้วจะเจออย่างไงมันเลยวิสัยของมนุษย์ที่จะค้นให้เจอนี่ท่านเรียกว,ว่าเป็นสิ่งที่สุดวิสัยสําหรับคนมีวิเดชที่จะไปทราบจิตของพระอรหันต์ท่านได ในวงสมมุติทั้งหมดไม่มีผู้ใดจะสามารถตามวิถีอิตของพระอรหันต์ท่านได้เพราะท่านนอกสมมุติไปแล้วนี่จะเป็นจิตเหมือนกันก็ตามเราพิจารณาดูจิตของเราที่กําลังล้มลุกคลุกคลานอยู่เวลานี้ก็ตามเมื่อได้ถูกชาระเข้าไปโดยสม่ำเสมอไม่หยุดไม่ถอยไม่ละความเพียรน,นี้จะค่อยละเอียดไปละเอียดไปละเอียดถึงที่สุด ความละเอียดก็หมดไปเพราะความละเอียดนั่นก็เป็นสมมติเหลือแต่ธรรมชาติทองทั้งแท่งหรือทมทั้งดวงที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์แล้วก็หมดปัญหาอีกเช่นเดียวกันก็เป็นกายเป็นจิตประโสริเช่นเดียวกับจิตของท่านผู้พ้นไปแล้วนั้นเพราะจิตนี้มันเหมือนเหมือนกันหมดไม่นิยมว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอันนี้เป็นเพศหรือเป็นส่วนสมมุติอันหนึ่งต่างหาก ส่วนจิตนั้นไม่ไม่ไดยนิยมว่าเป็นหญิงเป็นชายความสามารถในอานาธรรมจึงมีได้ทั้งหญิงทั้งชายและท,ที่จะสามารถให้บรรลุทมขั้นต่างๆได้จนกระทั่งถึงมิมุติบุดพ้นไปได้ก็เป็นไปได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายไม่มีการไม่มีกฎเตฑนจะบังคับกันได้ขอแต่ความสามารถอำนาจวาสนาของตนพอแล้วเป็นอันว่าผ่านไปได้ด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราจรึงควรพยายามอบรมจริตใจของเราอย่างน้อยก็ให้มีความสงบเย็นจะด้วยทำบทใดก็ตามซึ่งเป็นธรรมที่จะกล่อมให้จิตมีความสงบและปรากฏเป็นความร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมาภายในจิตใจ,ใจพึ่อนำทำมบทนั่นมาเป็นเครื่องกำกับมาเป็นเครื่องพึ่งพิงเป็นเครื่องยึดของจิตเช่นอนาปานาัสติซึ่ง เป็นกรรมาฐานสําคัญบทหนึ่งในวงปฏิบัติทั้งหลายรู้สึกอนาปาสติจะเป็นธรรมที่ถูกกับจริตนิสัยของคนเป็นจำนวนมากกว่าธรรมบทอื่นนำเข้ามาประพฤติปฏิบัติภายในจิตใจของเราให้ได้รับความสงบเยน็นเมื่อใจเริ่มสงบเราก็จะเริ่มเห็นสาระ ของใจหรือเราจะเริ่มเห็นใจว่าเป็นอะไรเป็นอย่างไรใจอันแท้จริงนั้นคืออะไรเป็นอะไรเป็นอย่างไรก็คือความที่รวมกระแสของตัวเองเข้ามาสู่จุดเดียวเป็นความรู้ล้วนๆอยู่ภายในตัวนั่นแหละท่านเรียกว่าจิตความรวมตัวเข้ามาของจิตนี้รวมเข้ามาตามขั้น ตามความสามารถตามความละเอียดของจิตตามขั้นภูมิของจิตที่มีความละเอียดเป็นลําดับ้าจิตทั้งหยาบรวมตัวเข้ามาก็จะสามารถทราบได้เหมือนกันว่าว่านี่คือจิตและละเอียดเข้าไปความทราบว่าจิตนี้เราก็ทราบแล้วแต่ทราบว่าความละเอียดลงกลบอีกมาจิตนี้ละเอียดจิตนี้ผ่องใสจิตนี้สงบยิ่ง จิตนี้เป็นของอศัศจรรย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยลำดับลำดับลำดับ,ลลบนะจิตดวงเดียวนี่นะการชำระการอบรมเพื่อความสงบการพิาพาจารณาค้นฟ้าแก้ไขสิ่งที่ข,ขัดข้่องภายในจิตใจด้วยปัญญาซึ่งเป็นวิธีที่จะทําจิตให้ก้าวหน้าหรือจะทําให้ถึงความจริงของจิตอันแท้จริงได้โดยลําดับลาดับด้วยการทําดังที่กล่าวมานี้ ใครจะหยาบขนาดไหนก็อยากเถอะถ้าลงความเพียรในพยายามสืบต่อกันอยู่เสมอด้วยความอุตสาห์พยายามของเราแล้วความหยาบนั่นจะมันจะค่อยหมดไปหมดไปความละเอียดจะค่อยปรากฏขึ้นมาเพราะการกระทำเพราะการบำเพ็ญของเราจนกระทั่งถึงสามารถผ่านพ้นไปได้เช่นเดียวกันหมดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายในขณะที่เรายังไม่สามารถที่จะทําอย่างนั้นได้เราก็ไม่ต้องเดือดร้อนพานาจ,จิตใจ ขอให้ทำใจของเราได้ให้ให้ใหใหมีหลักมีเกณฑ์เป็นที่ยึดเป็นที่พึ่งตนเองได้ส่วนสกลนาก,นกรารนี้เราก็พึ่งเข้ามาแล้วตั้งแต่วันเกิดทราบด้วยได้ด้วยกันถ้าอยู่ถ้านอนถ้าขับถ่ายถ้าทำการทํางานจะมาหาเรื่องขีทั้งชายเขาทั้งเขาชายเราทั้งเขาบังคับเราทั้งเราบังคับเขามันอยู่ด้วยกันนั่นแหละบังคับเขาให้ทํางานแล้วเขาก็บังคับเราทุกเนี่ย ว่าไงแล้วเจ็บนั้นปวดนี lay, ่ก็ต้องไปหาอยู่พายากลเขาแล้วเป็นคนเจ็บแล้วเขาน่ะมันผู้หาอยู่พายาเงินทองก็ของกับเขานหามาออะไรหมุนกันไปหมุนกันมาแบบนี้เลยไม่ทราบว่าใครเป็นใหญ่กว่าใครท่าขันกับเรามันเราบังคับเขาได้ชั่วการแล้วเขาก็บังคับเราได้ตลอดการเจ็บไข้ได้ปวดการหิวการกระหายการอยารหลับดินนอนล้วนแล้วตั้งกัเป็นเรื่องกองทุกข์ซึ่งบังคับเราทั้งนั้น เขาบังคับเราอยู่ทุกด้านแต่เราบังคับเขาได้เพียงเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นในการที่ควรอย่างนี้ที่เราจะบังคับให้พาเขาภาวนาเอา้าทําลงไปเมื่อาธาตุขันยังปกติอยู่ควรจะหนักเบามากน้อยอย่างไรเราก็ทําลงไปแต่าธาตุขันเมื่อปกติธาตุขันเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องรู้ความหนักความเบาของาธาตุขันเรื่องใจให้เป็นความเพียรอยู่ภายในตนเองเป็นสิ่งสําคัญมากเราก็ย่นเข้ามาจุดนี้ อาศัยเข้ามามากแล้วเวลานี่มันชำรุดยจุดโรมกว่านเสามันชำนุดอันไหนที่ควรจะใช้ได้อันไหนที่มีความสามารถภายในตนเองคือจิตใจเราก็ให้เล่นอยู่ภายในใจของเรานี่ไม่ขาดผลไม่ขาดประโยชน์ให้ใจมีหลักมีเกณฑ์ดูมีหลักตายก็มีหลักเกิดที่ไหนก็มีหลักอันดีเป็นที่พึงพอใจเพราะคําว่าบุญแล้วไม่ผิดความคาดความหมายไม่ผิดหวัง ต้องเป็นสิ่งที่ปลืใจทั้งนั้นจึงเรียกว่าบุญคือความสุขที่โลกต้องการเม้มือกันไม่มีใครใครอิ่มพอก็คือความสุขนี่แหละจะเป็นสุขทางในก็ตามเป็นสิ่งที่สารโลกต้องการแต่พอย่างยิ่งสุขภายในใจิตใจซึ่งจะเกิดขึ้นเพ,นเพราะการทําพุญงามความดีเป็นลําดับําับมีภาวนาเป็นต้นนี่เป็นความสุขอันเป็นแก่นนี่เป็นสาระสําคัญภายในใจิตใจเอาให้พากันบําเพ็ญในเวลา ร่างกายหรือธาตุขันนั้นเป็นไปอยู่นี้เมื่อถึงอาวาสานอย่างท,ทีแล้วมันหมดวิสัยด้วยกันนั่นแหละจะทําได้ยังไงมันสุดวิสัยแล้วจะทําได้มากน้อยต้องหยุดในเวลานั้นเรียกว่าหยุดงานพักงานไปแล้วโน่นพบใหม่ต่อไปนี่นควรจะทําได้แล้วก็ทําหากผ่านประสียมันก็หมดปัญหาโดยประการทั้งปวงไม่มีอะไรที่มาเกี่ยวข้องยุ่งเหยิงต่อไปเนี่มีพูดถึงเรื่องจิตจิตเป็นหลักใหญ่ ที่จะพาเราไปดีไปชั่วไปสุขไปทุกข์ก็คือจิตไม่ใช่อื่นใดที่จะพาให้เป็นไปคําว่ากรรมว่าเวรนนันก็อยู่ที่จิตเป็นผู้เคยสร้างเอาไว้ตนจะจําได้หรือไม่ได้ก็ตามแต่เชื่อของมันที่มีอยู่ภายในจิตใจนั้นนั้นก็ปิดแล้ไม่อยู่มันเป็นประดัของมันเราก็ยอมรับมันไปตามหลักกรรมนั้นแต่เราจะไปตําหนิมันก็เราเมื่อเราทําลงไปแล้วเราจะไปตำหนิยังไง,งมือเขียนก็ต้องมือลบ ยอมรับกันไปเรื่องของกรรมมันเป็นมันจนกระทา่งมันพ้นไปได้มันก็หมดปัญหาการแสดงธรรมก็เอาเพียงแค่นี้ต่อไปท่านปรญยาอธิบายให้ท่านมนี้ฟัง